สวัสดีครับ พี่น้อง มาดูการ ผสมอาหารไก่นะครับ ผมจะใช้หญ้าเนเปียนะฮะ หญ้าเนเปียบด แล้วก็ ใส่หัวอาหารครับ ใส่หัวอาหาร โรยประมาณสัก สามถ้วยครับ โอ้โห เมื่อไก่ เมื่อกี้นะฮะโดนไก่ เปิดไม่ได้เลยฮะ นะฮะผสมหัวอาหารแล้วก็ ผสมกับ หญ้าเนเปียนะฮะ ดูฮะ ดูฮะ บดเข้าไป ผสมเข้าไป เดี๋ยว โอ้โห ไม่ทันแล้วพี่น้อง ไม่ทันแล้วครับไก่ จะดื้อมาก โอ้โห นะครับหลังจากผสมเสร็จ นะ กินดีนะพี่น้อง หลังจากผสมเสร็จแล้ว มาดู แต่ละตัวนะ โรยเลย นี่ก็ลูกไก่น้อย ได้ทั้งไก่น้อยไก่ ใหญ่นะ ได้หมดเลย ไก่เล็ก แล้วก็ผสมน้ำบอระเพ็ดด้วยนะ เพื่อให้ ไก่ปรี้กระเปร่า ผสมเลยครับ ได้ทั้งไก่เล็กไก่น้อย ไก่ใหญ่ได้หมดเลย ได้หมดเลยนะฮะ อันนี้ก็เพิ่งคลอดนะใส่ได้เลย มาดูอีก อันนี้กักเฉพาะตัวเล็กที่แยก ออกไปแล้ว แยกแม่ออกแล้วนะ แยกแม่ออกไปแล้ว มา โอ้ย เนี่ยครับ โอ้ เข้าไม่ได้เลย มาดูพ่อพันธุ์นะ มาดูพ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์ ใส่นี้เลย ใส่งี้เลยฮะ ให้กินเพื่ออารมณ์ดี ไก่จะได้อารมณ์ดีนะ ให้มันเคี้ยวกินเลย เคี้ยวกินเลย นะฮะ ไก่จะได้อารมณ์ดี นะพี่น้อง หญ้าเนเปียร์ สมหัวอาหารนะ สมหัวอาหารไก่ ให้เฉพาะเช้าเย็น เช้าเย็นพอ เช้าเย็นพอนะ แค่นี้มันก็จบนะ ประหยัดต้นทุนนะครับ ประหยัดต้นทุน ช่วงหนาวๆ ที่ผ่านมาก็ ตายหลายตัวนะ อากาศหนาวๆ เชื้อไก่หมด โอเคนะครับพี่น้อง แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ